ปืนยิงตะปูสำหรับตกแต่งคอนกรีต เจาะรูแข็งแกร่งสามารถเจาะแผ่นเหล็กขนาด 3 มิลลิเมตรได้เร็วใน 1 วินาที ปรับได้ 4 ระดับ เจาะวัสดุต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย เช่นแผ่นเหล็ก คอนกรีต ไม้ กระเบื้อง โลหะ และอื่นๆ แบบพกพาและถอดออกได้ ประสิทธิภาพสูง ความเร็วที่รวดเร็ว ประหยัดแรงงานและทนทาน อัปเกรดใหม่ 2023 น้ำหนักเพียง 0.6 กิโลกรัม ปรับได้ 4 ระดับ คุณภาพสูง ติดตะปูใน 1 วินาที ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ใช้งานง่ายคนเดียวก็ใช้ได้ ง่ายต่อการเจาะเหล็ก คอนกรีต ไม้ กระเบื้อง โลหะ และวัสดุอื่นๆ ใช้งานได้หลากหลาย ทรงพลังเจาะเหล็ก 3 มิลลิเมตรทันที พร้อมฟังก์ชันลดเสียงรบกวนทำงานเงียบมาก สิ่งจำเป็นสำหรับการตกแต่ง ก่อสร้าง วัตถุดิบทุกชนิดก็ใช้ได้ ไม่เลวเป็นเวลา 10 ปี การใช้งานง่าย ไม่ต้องระเจาะรูไม่ทำลายผนัง ใช้สำหรับซ่อมเฟอร์นิเจอร์ การก่อสร้างเว็บไซต์ ติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า และอื่นๆ การตอกตะปูที่แข็งแรง เจาะแผ่นเหล็กขนาด 5 มิลลิเมตรได้ง่าย สามารถให้ตะปูเจาะแผ่นเหล็กกำแพงอิฐคอนกรีตได้ เดซิเบลต่ำจะไม่รบกวนผู้คน ซ่อมบางอย่างบนผนังในภายหลัง ไม่ต้องเจาะอีกต่อไป ไม่ใช้ไฟฟ้า ไม่ใช้น้ำมัน เหมาะสำหรับวัสดุใด ฮ่าฮ่าติดตั้งตะปู ตอกตะปูได้ง่าย ใช้งานได้ด้วยมือเดียวและเต็มไปด้วยพลัง เจาะทะลุผนังปูนไม้กระดานช่องเหล็กและอื่นๆ ได้ง่าย สามารถปรับความแรงได้ ให้คุณทำงานได้อย่างง่ายดายและมีประสิทธิภาพ มันง่ายมากที่จะทำลายในทันที แข็งแรงมากและประหยัดเวลา หากคุณไม่มีที่บ้านให้เตรียม มีประโยชน์มากมาย